โอ้โหครับ 9 มี 10 เลยครับ ยอด ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ9 9มี10
ยิงให้อยู่ตอนอยู่ไปช้างอยู่ อะไรนะ ยิงนี่มาตอนอยู่ไม่ช้างอยู่
เราพูดเยอะ
ไปชม ฝีมือ ผู้หมวดตูนครับ
ไปเชิญครับผมรอชมเอาแว่นไหม
ครับ
พอมีแว่น
เป้าตับ ครับเดี๋ยวลองใหม่ครับ
แจ๋วไป
Bullet Master
ต่างเลยนะมันคนละสี ไม่รู้อันนี้
อันนี้ปืนพี่ตูน
มันรอด10.45
สวยนะ หลุดต่ำๆ2 แม็ก เฮ้ย โอ้โห
ยิงเลยครับ
ไม่หลุดอีกแล้วอ่ะ ยืดเลย แอคเลยสัตว์
ไม่คุยไม่คุยดูเองดูตามภาพ ไม่คุยไม่คุยดูตามภาพ
ของสารวัตรโอ๊คเขามาให้ผมช่วยรันให้หน่อย
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ปืนที่เห็นอยู่เนี่ยชื่อปืนอะไรนะครับ ชื่อปืนอะไรนะพี่
วิลสัน
วิลสัน เป็นปืนเหมือนลักษณะ M16 นะครับลักษณะเหมือน A2 เลย A2 ผมเห็นพี่เขายิงแล้วเมื่อกี้เป็นปืนที่สมรรถภาพดีมาก ราคานี่อยู่ที่ประมาณ เกือบ200,000ครับ ตัวปืนเนี่ยถ้าเต่งแล้วประมาณเท่าไหร่พี่ขออนุญาตนะ ถ้าเต่งแล้วน้ำหนัก ไม่ใช่น้อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม
น่าจะ200,000 กว่าแล้ว
เต่งแล้ว200,000กว่าเป็นปืนที่ว่าถ้าหน่วยปราบปรามยาเสพติด หรือหน่วยอะไรที่จะไปใช้เนี่ยในยุทธวิธี ยิงระยะหวังผล ขั้นต่ำเนี่ย 50-60 เมตรเนี่ยเหมาะที่จะใช้เลยครับเพราะว่าความแม่นยำสูงอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเทียบจากจุดที่เล็ง นะครับจากปลายกระบอกปืนนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับปืน M16 พวกปืน M16 SK นี่ความ หวังผลนี่อยู่ที่ประมาณ200 เมตรถึง400 เมตรปืนขนาดนี้ก็ได้ประมาณ200ก็ประมาณ100 เมตรนี่คือหวังผลแม่นเลยครับ สุดยอดครับถือว่าสวยมากชื่อปืนว่า อะไรนะพี่
เนี่ย Wilson Combat
Wilson Combat นะครับ Make in USA ครับ นี่เราได้ไปมาเห็นเป็นบุญตาเห็นหน่วยบางคนอยู่หน่วยสวาทอยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดใช้นะครับปืนสามารถเป็นปืนขนาด9 มม.
9 มครับ
นะครับแล้ว มาใส่แม็กนะครับ
แม็กก๊อก
แม็กก๊อกครับท่านผู้ชมนะดูครับความจุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ กี่นัดครับพี่ครับ เนี่ยจุถ้าเต็มแล้ว
30
30 นัดครับท่านผู้ชมก็ถ้าปืนพวก SK พวก M16 นี่อยู่ที่ประมาณ60 นัดก็ได้นะพี่นะ
ไม่รู้
10 นัดถ้าใส่แม็กประกบด้วย
ไม่เคยใช้
เป็นปืนที่ ผมอยากเห็นอยากเจอมานานแล้ว วันนี้ไม่ได้เห็นมันตาดูเห็นพี่เขายิงแล้วครับความหวังโอเคมากครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณพี่มากครับที่ให้ชมเป็นขวัญตาครับ ฝากติดตาม นี้บางส่วนนะครับหน่วยอรินทราชนะครับเอาไปใช้ฝึกซ้อมนะครับในการเข้าระยะกระชั้นชิดระยะตึกอะไรเงี้ยครับในการเวลาเข้าไปเคลียร์พื้นที่ครับ หน่วยอรินทราชใช้หลายคนนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านเอราวัณนะครับอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ดีโอสยาม
อยู่
ดีโอสยาม
ดิโอสยามนะครับ สั่งซื้อได้เลยครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยไหมหรือมีปืนอยู่แล้วครับ
โครงการสวัสดิการจะมาเดือน มิถุนา
อ๋อมีรุ่นนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมี
สนใจเลยครับจัดไปครับ